สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้พาไปชมรถเยอะๆครับชลบุรีวันนี้เรา
ใช่
มี200คันครับแต่ซื้อ
ตอนนี้กี่โมง
9 โมงเดี๋ยวรีบไปแล้วครับประมูล11 โมง
โอเค ไปค่ะ ถึงชลบุรีแล้วนะคะ
ถึงแล้วครับยังไม่เข้าลานประมูลครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่า
อยู่หน้าลานประมูล หิวข้าวขอเติมพลังกันก่อน
กินข้าวเช้าก่อนครับเติมแรงก่อน
พ่อค้าวิ่งอะไม่ทัน เริ่มประมูลกันแล้ว นู่นไปนู่นแล้ว เร็ว
อะไร
<laughs> รีบไงพ่อค้าวิ่งอยู่คนเดียวเลย
เขาเริ่มประมูลแล้วอ่ะ
ไป
ยังไม่ทันได้ดูรถเลย
ไหนวันนี้ได้เลขอะไร1024นู่นไปเลยวิ่งไป <laughs> เดี๋ยวเราไปแอบดูพ่อค้ากันดีกว่า ไป200 คัน ตอนนี้กี่คันแล้วคะ
3 คันครับ มันยังไม่ถึง200ตอนนี้เพิ่งประมาณ100 คัน
อีกยาวไกลนะคะ เตรียมขนรถกันค่ะ ตอนนี้ลานประมูลยังประมูลไม่เสร็จหรอ ไหนพ่อคะ แต่ว่ารถที่เราต้องการนะคะ เราสู้มาได้แค่นี้5 คัน 5 คันใช่ไหมพ่อคะ
5 คันถือว่าใช้ได้ครับก็ขนเต็มเที่ยวพอดีไม่เสียค่าน้ำมันฟรี
5 คัน มันได้มาเที่ยวแหละ เที่ยวอะไรก่อน เดี๋ยวเรามาขนรถด้วยกันค่ะ เธอ พาฉันมาตักแดดตักลมขนาดนี้พาไปกินอะไรหน่อยปะ ข้าวกล่อง
ข้าวกล่องเหรอ
กินข้าวฟรีที่ลานประมูล
กินข้าวฟรีเดี๋ยวมีข้าวฟรีไปซื้อข้าวกล่องกินทำไม
เห็นหยุด เห็น
เข็นไม่ไหวแล้วเหนื่อยมันไกล เย้ ติดแล้วทุกคนเขามีที่พ่วงแบตไว้ให้นะคะ โอ้ย เดี๋ยวต่อไปเราจะถีบกันมาใช่ไหม
ใช่ที่กัน
นี่ หนูเข็นไปไว้นู่นแล้ว มา
ขึ้น สองมือยังโยกเลยเนี่ย
อันตรายมากห้ามลอกเลียนแบบนะคะเพราะยางแบนทั้งสองฝั่งเลยสองล้อเลยใช่ไหม
ใช่ดับเครื่องไม่ได้ดับเครื่องเดี๋ยวต้องเข็นกลับไปใหม่
แล้วคันไหนอะ
เดี๋ยวดูก่อน
โอ๊ย เดี๋ยว PCX เข้าเพิ่มแล้วนะคะ คลิปนี้จะถูกลงเย็นนี้เลยเดี๋ยวหนูตัดต่อลงให้เย็นนี้เลย PCX อีก 2-3 วันนี้มาหลายคันเลยนะคะลูกค้าทักมาจะซื้อสด PCX ทั้งนั้นเลย ไอเราก็อยากขายซะด้วยเนี่ย ประมูลไว้เป็นกองเลยนะคะใครบอกจะมาซื้อ ต้องมานะอย่าหลอกกัน อ่ะครบแล้วนะคะ5 คัน
1 4
ขั้นตอนต่อไป
ลำดับที่5
ยกรถค่ะ
ยกรถครับขึ้นรถ
ไป ต่อไปเป็นหน้าที่ของพ่อค้าแล้วค่ะไม่ใช่หน้าที่ของหนูแล้ว เอาเลยจ้า เห็นไหมคะทุกคนหนูประมูลรถมาแบบสมบูรณ์ครบคันจริงๆเนี่ย พี่ๆเห็นเป็นกระสืออยู่ที่บ้านนั่นพี่พาเขาเอาไปรื้อเอาไปเปลี่ยนชุดสี นี่ สมบูรณ์ทุกคันนะคะ รถมาเป็นคันทั้งหมดทุกคันใช่ไหมพ่อค้า เห็นไหมไม่มีอุบัติเหตุนะ มันถูกเอาไปรื้อที่ร้านค่ะทุกคนมาถึงหน้าร้านแล้วไม่ต้องกลัวนะ พ่อค้านี่สาวเก่งเนาะ
ไม่ใช่แค่สาวเก่งนะ เสียมก็เก่งซอยก็เก่ง
อุ้ยพูดแล้วมัน ไม่อยากจะทำงาน
อะไรไม่ต้องซื้อแล้วเดี๋ยวไปแวะโรงแรมชั่วคราวก่อน
เดี๋ยวต้องไปซื้ออะไรต่ออีก
ไม่ซื้อแล้วแวะโรงแรมชั่วคราวก่อน
มันไม่มัดแล้วได้ไหมรถอะ ตอนนี้ก็ขนรถ มัดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ยังไม่จบแค่นี้นะทุกคนเราต้องไปไหนอีกนะ
ซื้ออะไรอีกแล้วครับเหมือนเดิม
ทรัพย์เจริญ
ใช่
ร้านที่2แล้วนะคะ ปกติตลาดทรัพย์เจริญเนี่ยแม่ค้ากับพ่อค้าจะมาประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ ลูกค้าสามารถฝากซื้ออะไรได้นะ หนูเอาไปบวกกำไรนะคะหารายได้พิเศษนะคะ ฝากซื้อกันเข้ามาได้นะ ถ้าไม่สะดวกมาเองแต่ถ้ามาเองก็มาได้เลย ที่ตลาดทรัพย์เจริญสุขาภิบาล 5นะคะ ประมาณนี้มีให้เลือกแบบหลายร้านมากอะไรน่าจะเป็นหมื่นชิ้นอะ ไปส่องพ่อค้าก่อน หาเจอไหมคะ
ได้แล้วได้3-4 อย่างแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวต้องไปร้านอื่นต่อ
ทุกคนดู โอ้ my god ไม่ใช่โชคธรรมดานะโชค อันนี้ก็ไม่ใช่ชุดไฟธรรมดานะคะชุดไฟ ต้องพูดเบาๆหน่อยอายคนนะคะ ดูดิ เยอะมาก อันนี้ก็ไม่ใช่ชุดสีธรรมดานะคะอันนี้คือชุดสี อันนี้ก็ไม่ใช่อะไรธรรมดา อันนี้ก็ไม่ใช่ข้อเหวี่ยงธรรมดานะคะเพราะว่ามันคือ
ข้อเวียง
อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้อะไร
อันนี้มันผสมกันวะ
อันนี้ก็
ปั๊มน้ำ
ต้องพูดแบบนี้ก่อนอันนี้ก็ไม่ใช่ปั๊มน้ำธรรมดานะคะ
คือปั๊มน้ำ
เยอะมากโคตรเท่เลยพี่เต็มเลยอันนี้อะไร
เดี๋ยว
อันนี้อะไร
ท่อหางทาง ฝาสูบเสื้อสูบ
อันนี้ก็ไม่ใช่ฝาสูบธรรมดานะคะ ไม่ใช่เสื้อสูบธรรมดาด้วยนะคะเพราะมันคือ
เสื้อสูบ
ไม่เล้าใจเลยพ่อค่ะ ดีนะเรื่องอื่นเหลาใจ อันนี้ก็ไม่ใช่เรือนไมล์ธรรมดานะคะ อันนี้คือเรือนไมล์ นะฮะ อันนี้ก็ไม่ใช่ถังน้ำมันธรรมดานะคะ อันนี้คือถังน้ำมัน เป็นไงทุกคนนี่แค่ร้านแรกนะคะ ไม่ใช่ร้านที่สอง อะไรก็คือตราตรึงใจมาก ถ้าจะใช้อะไรสามารถมาหาได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกมาหา ฝากเราได้นะจ๊ะ แล้วบวกกำไรไม่เยอะหรอกจ้า ชิ้นละ1,000 2,000หยอกหยอก อันนี้คือ
เนี่ยมันชอบหัก
ตรงไหนชอบหัก อันนี้ของ PCX เหรอ
ของพวก X125 PCX ใช้เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้คืออะไรที่เราซื้ออะ ยังไม่เสร็จนะ อะไรของบนรถนั้นด้วย เดี๋ยวเราแอบมาหลังร้านกัน ไม่แอบหรอกพูดไปงั้นเลย เดินมา อันนี้คันนี้เท่าไหร่อะคะ แล้วทำไมต้องทำตัวลับๆล่อๆพ่อคะ ทำไมต้องลับๆล่อๆ โอ้ เยอะมากอะทุกคน เขาลือแบบว่าออกจากคันให้เลยนะคะ อย่างเมื่อกี้พี่พอซื้ออะไรนะเบาะ
บอก
เขาก็ถอดออกให้เลยเขามีรถสต็อกไว้เขาแกะออกให้ได้เลยเขาจะเอาอะไร
ใช่
ทุกคนยำมะม่วงอร่อยมาก ต้องกินในรถนะคะ เพราะว่า เวลามันจำกัดรีบ เพราะใครยังซื้ออะไรอยู่เลย แม่ค้าก็หิวข้าว ทุกคน อร่อยถูกใจ ไตถูกตัด
เสร็จแล้วครับจากตลาดอะไร แม่ค้าไม่ช่วยอะไรเลยครับวันนี้ แดกอยู่บนรถอย่างเดียว ไปแล้วครับภารกิจต่อไปรับลูกต่อ
มันอร่อยทุกคนพ่อค้าไม่พาหนูกินข้าวเลย
กินไม่ทัน
โอเคค่ะ ตอนนี้ถึงร้านแล้วนะคะ 4 โมงจะครึ่งแล้ว พ่อค้าหาย ถึงร้านแล้วพ่อค้า พ่อค้า พ่อค้าหันมาดิ ดิมาเปิดกล้องมาที่จะถึงร้านแล้ว เดี๋ยวต้องไปรับลูกที่โรงเรียนต่อแล้วนะคะ